ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ห้าเก้าแปด พารวยนะครับเอาเมื่อนี้นะครับมาไปตามตัวเลขแนวทางนะครับ
แรงของแม่
ของปู่ชีปะขาวนะครับ ซึ่งแม่ไล่เพิ่น
ปากหยัง
ส่งอยู่ที่
ไปเปลี่ยนเสียใส่มันขาว
ตำหนักของเพิ่นนะครับ อยู่ทาง
บักบัวน่ะ
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัด
อ๋อนี่
หนองบัวลำพูนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอากะ มา ไป ตามกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ให้เฮาได้ทาย
ครับ สวัสดีครับแม่
ค่
สวัสดีค่
ไล่ครับผม
ะสวัสดีค่ะคุณแม่ไล่
ะสวัสดีค่ะ แฟนเอฟ ซี
อ่า
อ่าทางไก่ไก่ก็ได้ <laughs> เอฟ ซี
อ่า
ที่ติดตามช่องยายหน่อยพารวย
ทุกช่องเนาะอ่าอันอันอันเมื่อนี้ได้ช่องยายน้อย
ท่องใสพารวย
ห้า
พารวย
ห้าเก้าแปดพารวยครับ
อ่า
แล้วก็ทองใสพารวยครับ
ห้าเก้าแปดพารวยทองใส
ลักกี้พารวย
โอ้ยลักกี้พารวยเนาะ
ยายน้อยพารวย
จ้า
อ่า
อ่าเมื่อนี้ก็อ่า แฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้ อ่าแม่ไล่ที่ที่ผ่านมาแม่ไล่ก็ได้อ่านาง อ่าลงประทับปู่ชีปะขาวที่ผ่านมาปู่ชีปะขาวก็ให้อ่าเลขตัวเลขมาตลอดค่ะให้เข้ามาตลอดค่ะ แล้วมื้อนั้นอ่าแม่ไล่เลยทำพิธีไหว้ปู่ ปู่เพิ่นก็เลยลงมาทับร่างค่ะเพิ่นก็เลยให้ปู่ชีปะขาวให้นั่นห้าสี่หนึ่ง สามแปดและก็หนึ่งเก้าค่ะ
ของงวดใดค่ะ
งวดวันที่สิบหกมีนานี่แหละค่ะ
สิบหกมีนาเนาะค่ะ
จ้าแม่ไล่นางอัน
สิบหกมีนา
อ่าไหว้เพิ่น มือวันที่ วันที่วันที่สอง
หลังจากเลขออกแล้วเนาะค่ะ
จ้า
อ่าตัวใดแน่คะ
หลังจากได้ออกแล้ว
ตัวใด
ห้าสี่หนึ่งปูเพิ่นให้
ห้า สี่หนึ่งเนาะค่ะห้าสี่หนึ่ง
จ้าสามแปด แล้วก็หนึ่งเก้า
สามแปด สามแปด หนึ่ง เก้าเนาะค่ะหลังเลขออกเนาะค่ะ
จ้าปู แม่นค่ะปู่ชีปะขาวเพิ่นให้
ค่ะ
อ่าแล้วบัดนี้ก็พอดีอ่าปู่อินตาเพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับปู่ชีปะขาวนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ลงคือกันค่ะเพิ่นก็
ค่ะ
อ่าลงมาบอกแม่ไล่มื้อนั้นเพิ่นก็ ให้ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่โอเลขใกล้เคียงกันเลยค่ะ
จ้าตัวเดียวกัน จ้าตัวเดียวกันค่ะ
ห้าหนึ่งสี่ เลขตัวเดียวกันเลยเนาะค่ะ
จ้า
อ่าห้า
อ่าปู่อินตามาจากกองสลากค่ะเพิ่นให้ห้าหนึ่งสี่
ค่ะ อันนี้อันนี้ของปูอินตานี่ให้หาหนึ่งสี่เนาะค่ะ
จ้า แล้วก็สามแปด
ปูอินตา
ตรงกัน
ปูอิน ตา ห้าหนึ่งสี่กับสามแปดเนาะค่ะ
สามแปด หนึ่งเจ็ดค่ะกับหนึ่งเจ็ด
สามแปดกับหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหนึ่งเจ็ด
จ้า อ่าตรงตรงกันก็ของปู่ชีปะขาวแต่ว่าของปู่ของปู่ชีปะขาวสิเป็นหนึ่งเก้าแต่ของปู่อินตาสิเป็นหนึ่งเจ็ดนั่นนั่นคือกันค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วบัดนี้กับกุมารไข่ค่ะกุมารไข่บ่ได้ให้มาสองวันแล้วเมื่อนั้นกุมารไข่ก็เลยอยากลงบอก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้อันคุณยายได้มีโชคมีลาภเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ก็เลยอ่ากุมารไข่ให้หางเดียวเป็นสี่หนึ่งห้า
กุมารไข่
อันนี้คือคือคือแม่ไล่ลงอ่าปู่ของมือวันที่สองที่ผ่านมา
หลังจากเลขออกแล้วเนาะค่ะ
จ้าจ้าหลังจากที่เลขออกแล้วแมน
กุมารไข่ให้ตัวไหนนะคะ
สี่หนึ่งห้าค่ะ
สี่หนึ่งห้าโอ้ก็เลขตัว
อ๋อเป็นเป็น
ตัวเดียวกันค่ะ
เดียวกันเลย
เป็นสลับคนละตำแหน่ง
เป็นสลับกัน
ค่ะ
ซื่อครับ
ซื่อๆค่ะ
สี่หนึ่งห้าแล้วอะไรอีกคะ
บ่บ่ให้หางเดียวไหม
ให้หางเดียวเนาะค่ะ
จ้า
โอ้กุมารไข่นี่ให้หางเดียว
จ้า
อันนี้ของปูหยังก่อนนะลืมเดียว
จ้า ชีปะขาวจ้า
ปูปูชีปะขาวเนาะ
จ้า
อ๋อ อันนี้ปูชีปะขาว อันนี้คือปล่อยต่องวดเนาะค่ะ
แม่นจ้ะปล่อยตองวดเพิ่นให้ให้มาตัวนี้แล้วบัดนี้อ่าแม่ไล่ก็เลยเสี่ยงอธิษฐานจิตเบิ่งแม่ไล่ฝันเห็นคนตายมาสองคืนแล้ว
ค่ะ โอ้บ่ค่ะ
จ้ะฝันเห็นคนที่ตายแล้วนะ
ค่ะ
คนที่เขาเจ้าตายแล้วเขาเจ้ามา
ค่ะ
อ่าเมื่อคืนว่านก็ฝันเห็นคนตายเห็นซุมญาติพี่น้องอ่ามาหาแม่ไล่บัดนี้อ่าแม่ไล่ก็เลยไปเบิ่งทำนายฝันฝันว่าจะมีโชคใหญ่ได้ถ้าฝันเห็นคนตาย
ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ฝันว่าไปจับศพจับหยังใส่กระโหลงนะ
ค่ะ
ฝันบัดเมื่อคืนมาฝันเห็นคนตายอีก
โอ้ค่ะ
<laughs> บัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นสิบสี่บัดนี้
สิบสี่เอ้า
เออคือจังเพิ่นจัดการจัดงานอีหยังแล้วจ้า
ค่ะ สิบสี่เลขก็ตรงกันเนาะค่ะ
นั่นล่ะก็เลยแต่แม่ไล่ก็มักสิบสี่สี่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
อ่ามักมักมักตัวนี้ล่ะมักสิบสี่สี่สิบเอ็ดกับสิบเจ็ด
น่ะมีคนบอกอันยายน้อยอยู่ว่า
บ่
ระวังทะเบียนรถเจ้าเด้องวดนี้มาแท้ว่าซั่น
เลขรถ อืม เออแม่นทะเบียนรถแม่ก็หนึ่งแปดสี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยเห็นบ่มันก็สิอยู่ในรถนี่แหละ
จ้า จ้า แม่น
เด้อค่ะ พี่น้องเดี๋ยว
จ้า
ฟังคุณแม่ไล่เว้าเราอาจจะบ่เห็นภาพเนาะไอ้จี้
จ้า
ยายน้อยสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ ตัวเลขปู่อินตา ปู่ชีปะขาวกุมารไข่เด้อค่ะ พี่น้อง
จ้า
นี่เด้อค่ะ อันนี้สิอยู่บ้านคุณแม่ไล่อำเภอศรีบุญเรืองเนาะค่ะ
จ้า แม่นจ้ะ จ้าลงปู
หลังจากเลขออกแล้วเพิ่นก็จะปล่อยต่องวดเด้อค่ะ
จ้า
พี่น้อง อันนี้ปล่อยต่องวดเนาะค่ะ
จ้าปล่อยต่องวดปูให้ต่องวดค่ะ
ค่ะ อันของงวดที่แล้วนี่ผู้ใดมีโชคมีหมานก็ขอเรียนเชิญเด้อโอนมาเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันซอยเหลืออันค่าเดิน
เอามาตลอดค่ะเลขปู
ขอเบอร์ ขอเบอร์โทรนะครับ
แล้วก็เบอร์โทรแม่ไล่ก็ศูนย์หกหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้ยายหน่อยจดนำ
ศูนย์หก
ค่ะ
หนึ่ง
เบอร์โทรแม่ไล่ก็ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ด สอง
หกแปดเก้าเจ็ดค่ะ
หก
หก
แปด
เจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้า
จ้า
อ่า
เจ็ด
แล้วบัดนี้ที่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 ปูเพิ่นให้ตัวเลขมาเนี่ยคือแม่ไล่ฝันดีมาตลอด
หกแปดเก้าเจ็ด ค่ะ อันเบอร์นี้ add ไลน์ได้นำบ่คะแม่ไล่
อ่าแม่ไล่ว่า ฮะ
add ไลน์ได้นำอยู่บ่แม่
แม่นจ้ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้ค่ะ
เห็นชัดมาเนาะครับเอฟ
แต่พัดได้ตัวเลขปูบ้านนี่อ่าแม่ไล่ฝันดีตลอดค่ะ
ซี ทุกท่านครับ
อ๋อค่ะ
ฝันเห็นคนตายฝันเห็นคนที่ตายแล้ว
ค่ะ
ส่วน
ฝันดีคักบ่
ข้างล่างนี่ก็คือเป็นเบอร์โทรของแม่ไล่ได้อครับเด้อ
ค่ะฝันดีค่ะ คิดว่า เลขชุดของปูนี่อาจสิเข้าค่ะเพราะว่าฝันดีเสี่ยงแล้วค่ะถ้าฝันแบบนี้ก็คือที่ผ่านมามันมันเข้านะจ้ะ
ค่ะ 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 พี่น้องคะเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่ตัวเลขชุดนี้เลยเด้อค่ะ ตัวเลขชุดนี้เด้อเอาโชว์ให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อก่อนที่จบคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง
กุมารไข่ก็บ่ได้สองงวดเด้แต่ว่าคันโดนๆกุมารไข่ให้ก็ปังคือกัน
แม่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เลขกระบวนแน่ใจเนาะค่ะ
วันนี้ให้หางเดียวเลยมั้ครับ
วันนี้
หางเดียว
กุมารไข่ให้หางเดียวสี่หนึ่งห้านะครับ
หางเดียวค่ะสี่หนึ่งห้า ค่ะ
หนึ่งหานี่มากน้ำอยู่
กุมารไข่ค่ะ
สี่หนึ่งห้าครับ
หนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่ห้าเฮาตัดเลนเอา
เอาจังใด แต่จังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อเอฟ
อืม อย่าลืมเด้อค่ะ
ซีทุกท่านครับ
อย่าลืมเด้อนี่ให้แต่หัวปี
ข้างล่างนี่ก็คือเบอร์โทรแม่ไล่
จ้า
เป็นหยังจังให้แต่หัวปีเพราะว่าวันนี้วันวันเสาร์ห้าวัน
นะครับเนาะ
จ้าจ้าเป็นวันดีค่ะอ่าคือ
ดีค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวันดี
แมนค่ะว่าว่าแม่แม่แม่ไล่เรียกมือนี้คือเป็นมือวันดีเสาร์ที่ห้านี่มันเป็นมือดีค่ะ
ค่ะเสาร์ที่ห้า
อืมเสาร์หาเนาะ
เสาร์ห้าค่ะ
อืมเป็น
กลัวจะมีบรรจบแบบนี้หายากได้ครับ
แมน มัน
ค่ะ
มันเป็นอ่ามันเป็นวันอ่าอ่า อย่างกับขัตฤกษ์ดีงะงาม
ค่ะ
อ่าปู่ท่านบอกนะว่าเป็นมือนี้เป็น
วันเลิก
แม่น
มือดี
ดีเสาร์
วันดี
จ้าแมน
ห้า
อืมเสาร์หานี่มันเป็นมือดี
เด้อค่ะเลขคุณแม่ไล่เด้อนี่
นานๆที่จะมีครั้ง
ให้ให้เลข
อันนี้
หนึ่งนะครับ
กับสิโชคลาภ
อันนี้ยังบ่แม่นอันของดงนาเพิ่นเด้อตัวนี้ของคุณแม่ไล่
อยู่ที่บ้านค่ะ
อยู่บ้านอยู่อำเภอศรีบุญเรืองเด้ออยู่ตำหนักเพิ่นพู้นล่ะค่ะพี่น้อง
จ้า จ้า
อยู่ตำหนักของคุณแม่ไล่พู้นล่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขชุดนี้เด้อนี่
แล้วก็
ส่วนที่ดงน้ำเพิ่นยังบ่ทันได้ทำพิธีจ้า
ค่ะกำลังเตรียมการอยู่เนาะค่ะ
ก็รอชมกัน ในขั้นตอน
จ้า
ของดงนาเพิ่นนี่ยังยังทำพิธีเนี่ยบ่ทันได้เด้อค่ะเตรียมการอยู่เด้ออันนี้จะ
ต่อไปนะครับ
เตรียมการอยู่
เป็นอยู่ อยู่ตำหนักเพิ่นเด้อค่ะอยู่ตำหนักคุณแม่ไล่กับปู่ฤาษีเด้อ
อืม อ่าให้แฟน เอฟ ซี เข้าใจ
อ่าให้อ่า
อืมดงน้ำเพิ่นยังบ่ทันทำพิธี
อัน ดงนาเพิ่นยังไม่ทำพิธีเด้อเดี๋ยววงเล็บอีกนิดนึง
เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปไว้เลยหรือว่ามีสมุดปากกาก็เขียนไว้นะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านครับเป็นตัวเลขบ่หลายตัวนะครับห้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าก็สลับกันอยู่นี่นะครับ
ปล่อยต่องวดเนาะค่ะอันนี้ปล่อยต่องวด
อืม
ส่วนสองตัวนะครับก็คือสามแปด
ไปสองงวด
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับและหนึ่งสี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบกระจัดคัดกระพานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ตื่นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิหาเล่นน้ำหมาอยู่เนาะ
ขอขอบคุณแม่ไล่นะครับแม่ไล่หนองบัวนะครับที่ให้แนวทาง
อ่า
ฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะขอบคุณครับผ
ฝากเอฟ ซี ทางบ้านให้รวยๆปังๆกันทุกคนทุกคนจ้ะเดี๋ยวก็พ้อกับช็อตเด็ดของแม่ไล่ที่ดงนาเพลินค่ะ
ม กับอีก
อีกจักหน่อยแม่ไล่ก็สิทำพิธีแล้วค่ะเด้ออดใจรอ
อีกสักครู่นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วนะครับ
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จ้า
อ่ะปิดแล้วเนาะอ่ะขอให้ปังๆอีกเนาะค่ะอันนี้จะเป็นเลขชุด
จ้า จ้า
ครับก็สรุปตัวเลขแนวทางนะครับของแม่ไร่หนองบัวนะครับ ห้าสี่หนึ่งเนี่ยก็คือของปู่ชีปะขาวนะครับอยู่ที่ตำหนักปู่ชีปะขาว อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะครับเนาะ สองตัวก็สามแปดหนึ่งเก้านะครับ แต่ว่าแม่ไร่เพิ่นก็ให้ เน้นอยู่ที่หนึ่งสี่นำนะครับ ส่วนปู ปูอินตานะครับเพิ่นก็ให้ห้าหนึ่งสี่จะเป็นสลับกันเด้อครับเด้อ แต่ว่าสองตัวก็คือสามแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับปูเออกุมารไข่นะครับกุมารไข่ให้สี่หนึ่งห้า กับเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าสลับกันอยู่คนละตำแหน่งนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สี่หนึ่งห้าหางเดียวนะครับสำหรับกุมารไข่นะครับ ซึ่งกุมารไข่นี่ก็อยู่ที่ตำหนักของ
ผู้เพิ่นเป็นสร้างเพิ่นคล่องเฮ็ดข้าวเดียว
ปู่ชีปะขาว อยู่ที่
แค่น้อยเฮ็ดเป็นอยู่หันโอ้ยอยู่หมดมือ
จังหวัด หนองบัวลำพูนะครับอยู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับแล้วเมื่อนี้นะครับก็มาตามต่อกันอีกนะครับจะมีช็อตเด็ดๆอีกก็คือ แม่ไร่หนองบัวจะมาทำพิธีขอโชคกับ ย่าสมรและก็ย่าอมรนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆนะครับสำหรับย่าอมรและย่าสมรนะครับ เอางวดนี้ จะได้ตัวใดจะเข้าหรือไม่ก็มาตามต่อกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จังว่านี่ล่ะสิเสียบ
เอาสำหรับคลิปนี้ ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ
เสียบไว้ค่ะ
ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม